สวัสดีค่ะ กรกฎนะคะ มาแล้ว <coughs> เรื่องงานนะคะ ก็เหมือนมันเหมือนเป็นช่วงผ่านมรสุมมานะ ช่วงเดือน ก่อนหน้านี้หรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ว่า อี พี นี้มันจะเป็นเรื่องราวของการที่เราได้เรียนรู้ได้เติบโต นะคะเอ่อ มันเป็นจังหวะของการได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ปัญหาอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันกำลังจะจบลงละ มันกำลังจะหมดไปนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆเนาะ อาจจะมีลูกค้า มีผู้ใหญ่ มีคนมาให้การสนับสนุน ไปมูเตลูมาถูกที่ ตอนนี้ยังเป็นช่วงขาขึ้นนะคะ ของ เอ่อ การเป็นลูกรักจักรวาล ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะ หมายถึงการทำคอนเทนต์ เอ่อ เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณกำลังมองหาการก้าวหน้าหรือการเติบโตในเรื่องของงานหนักมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นหลายอย่างจำเป็นที่จะต้องกระตือรือร้นนะคะ คิดวางแผนแล้วก็ต้องลงมือทำนะ อาจจะเออระเหยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเท่าที่น้องเห็นถ้ามัวแต่คิดเนี่ยเราไม่ทำอะไร มันก็จะ ไม่ได้ผลลัพธ์อะไรนะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาว่ามันมันเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ โอกาสที่เราได้มาแล้วเราก็คว้ามันไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันเหมือนทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเรา พลาดอะไรไปนะคะ เราทำอะไรดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นช่วงเวลาของการที่โอเคนะ คือเราก็โตขึ้นนะคะ professional มือมีความเป็นมืออาชีพเรื่องของงานมากกว่าเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นงานในรูปแบบไหนนะคะ แล้วไพ่ขึ้นเป็นหกเหรียญแสดงว่าคุณกำลังจะได้โอกาสใหม่ๆ ถ้ามองในเรื่องของการขยับขยาย หรือการไปทำงานที่อื่น เริ่มต้นใหม่เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็มีมีโอกาสนะคะสำหรับ ใครหลายๆคนที่ยื่นโอกาสให้เราเลยก็ลองพิจารณาดู ถ้าอยากจะ move on นะคะ จากที่เก่าไปที่ใหม่ รับโอกาสใหม่ๆ หรือลองทำอะไรใหม่ๆในชีวิต โอ้โห เดือนนี้เป็นเดือนของการที่ ลงมือทำได้เลยนะคะ เรียนรู้มามากพอแล้ว ถึงเวลาต้องทำสักทีนะ น้องไปเจอ คำคมอะไรสักอย่าง จากที่ไหนไม่รู้นะคะ น้องเป็นคนชอบไถๆอะไรอ่านไปเลยนะ เขาบอกว่า เออ อย่า อย่าไปรอนะคะ ก็คิดแล้วก็ทำไปเลย มัน มันเหมือนได้ผลมากกว่าการที่เรา วางแผน วางแผน แล้วก็เราก็ยังไม่ทำสักทีอะไรเงี้ย การลงมือทำเลย แล้วได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ย เออ อาจจะดี กว่าการที่เราวางแผนแล้วเราก็ทำช้าแล้วเราก็ไม่ทำอะไรเงี้ยนะคะ ก็คิดแล้วก็ทำเลย มันก็จะได้ผลลัพธ์ แล้วก็การเรียนรู้ที่ว่องไวมากกว่า อ่า ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรื่องเงินนะคะ เงินเนี่ย เอ่อ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งนะคะ อาจจะได้เงินมาจาก เอ่อ เพื่อนต่างเพศนะคะ ได้เงินเข้ามาเยอะ แล้วก็จะจับจ่ายใช้สอยไปในเรื่องของการที่ความสวยความงาม การท่องเที่ยวนะคะ การเปย์ นะคะ ตัวเองการให้คนอื่นแบบช่ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออจะมีพลังงานในการหาเงินเยอะมากๆนะคะ บางท่านคือคุณได้เงิน ก้อนจากลูกหนี้เก่าๆนะคะมรดกเก่าอะไรเงี้ยเออขายได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ทางเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ภาษากฎหมายเราจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเดือนนี้ใช้เงินเยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ก็มีคนมาให้เราอะเออ เราก็ต้องยิ้มถูกไหมคะ ทีนี้ก็ใช้ซ้ำ <laughs> แต่ไม่ได้ว่าโอ้โหโอเวอร์นะคะ คือจ่ายคนนั้นคนนี้ไปทั่วอะไรไม่ใช่นะคะ ก็เห็นอยู่ว่าก็ตัดสินใจนะคะ ใช้แบบเป็นเหตุเป็นผลนะคะ มีความรับผิดชอบอะไรก็ก็ก็รับมือได้นะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องของการติดขัดอะไรนะ ส่วนมากก็ยังไม่ได้อยู่หว่า แต่ก็ยังอยู่ในจังหวะที่โชคดีนะคะ ก็เป็นขาที่ ยังแข็งแรงอยู่นะในเรื่องของการเงิน ทีนี้เรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะต้องเตือนในเรื่องของ เพื่อนๆที่ ไปศัลยกรรมมานะคะ อาจจะต้องเลือกนะคะอาหารทานให้ดีๆนะคะ แล้วก็ดูแล การ ดูแลหลังจากการผ่าตัดอะให้มากๆนะคะ ปัญหาเรื่องดวงตาเนาะนะคะ ระบบลำไส้กระเพาะส่วนล่างนะคะ ถุงน้ำดี ม้าม แล้วก็รวมไปถึงสภาวะซึมเศร้าหรือการอยู่คนเดียวมากเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพให้กรกฎ ทีนี้เดี๋ยวเราไปอ่าน part ของความรักค่ะ มาค่ะ ต่อกันใน part ของคนโสดนะคะ คนโสด อี พี นี้นะ มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ พูดง่ายๆเราก็เป็นคนมีตัวเลือกว่างั้นเถอะนะ ทีเนี้ย ยังไม่ได้เห็นการตัดสินใจอะไร แต่ว่าเราค่อนข้างที่จะ ไป stuck นะคะ อยู่กับ คนเก่าๆอ่ะ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นใหม่คือคุณต้องตัดวงจรเก่าๆออกนะ คนโสดนะคะ เพราะเพราะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะของ third party ถ้าเราสมมติ ถ้าเราเอาขาข้างหนึ่งอ่ะไปยึดอยู่กับคนเก่าสักคนหนึ่งที่เราแบบอินใจเหลือเกิน นะคะ แล้วอีกข้างนึงก็แบบเอ้ย มีคนใหม่ที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า เออคุณก็ไม่ปล่อยคนเก่าไม่ปล่อยพลังงานเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็จะกลายเป็น ซ้ำเศร้าค่ะแม่นะคะไปเจอคอมเมนต์ อันนึงนะคะในช่อง TikTok ของน้องนะคะน้องก็ฮามากเลยนะคะเขาบอกว่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเศร้าค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะเออเพราะฉะนั้น กรกฎต้องระวังตัวนะคะอย่านะอย่าไปคนเมคความสัมพันธ์นี้ขึ้นมานะคะจริงๆจังหวะการงานเนี่ยการงานการเงินนะแล้วก็ในเรื่องของการ ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ เป็นช่วงจังหวะที่ดีอ่ะ เออ ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ เอ่อ อาศัยในเรื่องของการตัดสินใจนะ รอบคอบในเรื่องของการเลือกคนละกัน มันมี เอ่อ โอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย เพราะว่ามี เอ่อ คนเข้ามาให้เราได้เลือกเยอะมากๆนะคะ แต่ทีเนี้ยคือคุณจำเป็นต้องปล่อย สิ่งเก่านะ มันมีโอกาสที่คนเก่าๆ หรือความทรงจำเก่าๆ หรืออะไรเก่าๆ ก็ไม่รู้นะคะ กลับเข้ามามีอิทธิพลอีกแล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่ตรงนั้นก็แปลได้ว่าจะมีคนที่มีความแตกต่างกับคุณเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เข้ามานะในชีวิตของคุณนะ แต่อาจจะมีปัญหากันในเรื่องของงานเงินนะคะ ปัญหาของความไม่พร้อมอะไรสักอย่าง หรือตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีช้อยนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะ คือพัฒนากันไปต่อในแบบที่ง่ายๆ เรียบๆไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมี red flag ตั้งแต่แรกว่าเขาอาจจะยังไม่ใช่ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ทำมาหากิน ทำงานหาเงินดูแลตัวเองต่อไปนะคะ เลือกผิดเลือกใหม่ได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งโทษตัวเองนะคะ ก็เรียนรู้นะถึงความผิดพลาด แล้วก็พยายามอย่าทำให้มันเกิดขึ้นอีกซ้ำๆ ไม่งั้นก็จะกลายเป็นว่าเราจะกลายเป็นคนไม่โตในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ ทีเนี้ยคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลเขาก็แนะนำว่าไอ้วงจรเหล่านี้นะคะ ไอ้การที่หนึ่งความรักมันไม่ได้ง่าย สองคือมันยังไม่ใช่ สามคือคนนั้นเนี่ยที่เราแบบ ชัดใจจังเลยทำไมตัดไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องปกติทุกคนนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ <laughs> คือว่าเขาก็แนะนำออกมาอย่างนี้ว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปเจ็บปวดกับมันมากนะคะ ปล่อยให้มันจบไปนะคะ เป็นเรื่องของ วัฏจักรชีวิตก็พอเนี่ยไพ่เขาแนะนำให้คุณมีวิธีการคิดแบบนี้ แล้วอีกอย่างก็คือเขาชมคุณอ่ะไพ่ออราเคิลนะว่าคุณดีแล้วนะ การที่เป็นคุณเนี่ย บางมุมเนี่ยสิ่งที่คุณทำเพื่อคนอื่น หรือว่าสิ่งที่คุณเสนอต่อโลกว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้คุณดีอย่างนี้อย่างนั้น มัน inspire ใครหลายๆคนนะคะ ก็เก็บข้อดีนะคะของตัวเราเองในเรื่องของการมีความรักนะคะ ไว้ ใช้กับคนที่มันใช่จริงๆนะคะเห็นว่าอาจจะเลือกผิดได้นะ อี พี นี้ไม่เป็นไรนะคะ เลือกผิดก็เลือกใหม่ได้นะ เนื้อคู่มีแบบ แสนล้านคน ไม่รู้เกิดมากี่ชาตินะคะ <laughs> ผิดหวังในคนนี้ก็ ไปต่อคนใหม่ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้อง stuck อยู่ที่เขานะคะ ชิลๆ joy ๆนะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อกันใน part ของคนคุยค่ะ ต่อกันใน part คนคุยนะคะ คนคุยเนี่ย อี พี เนี้ยมันจะลิงก์กันในเรื่องของความใคร่ ถ้าสมมุติเรานอนด้วยกันแล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากนอนกับคนนี้ มันยังมีแรงดึงดูดทางเพศ พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็คือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ แต่ด้วยความที่มันถูกใจกันแค่ตรงนี้ มันมี เรื่องของอย่างว่าแค่ตรงนี้ที่มัน connect แต่ในเรื่องของการที่เราจะมี เอ่อ โกเป้าหมายนะคะ หรืออนาคตหรือเป็นช้อยที่ดีอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ตอบโจทย์นะคะ จะมีใครหนึ่งคนในที่นี้รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยมากนะ มันเหนื่อยเกินไปแล้วนะ มันมีเรื่องของการไปมองคนอื่นๆนะคะ หลอกโกหกทำร้ายนะคะ นอกใจด้วยนะ มันก็เลยทำให้สภาวะของการที่จะไปต่อเนี่ย มันก็ค่อนข้างเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ turning point ทำให้ใครหนึ่งคนในที่นี้ถอยออกมานะคะ มีการห่าง มีการเว้นระยะห่าง เลือกที่จะตัดสินใจออกจากจุดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะ move on เนี่ยไปหาคนใหม่ แล้วก็ เอ่อ เอาพูดง่ายๆก็คือเป็นการเลิกลานั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าฝั่งใครนะคะ เพราะว่ามันมันดึงดูดกันแค่ตรงนี้ทุกคน มันดึงดูดกันแค่จุดจุดนี้ แต่ว่า point ที่อื่นอ่ะ มันไม่สามารถเติมเต็มกันได้เลย มันก็เลยเป็นลักษณะของการที่เราต้องตัดสินใจจบสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหนื่อยมากระหองระแหงเนาะ นะ มองแล้วน่าจะไปกันไม่รอดนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังคงมีความ ใจอ่อนนะคะ อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มันก็เป็นลักษณะของการที่ใครหนึ่งคนในที่เนี้ย move on เป็นวงกลม คือตัดอีกฝ่ายไม่ได้ทั้งๆที่เขาไม่เอาเราแล้ว ปิดหูปิดตานะคะ ไม่รับอะไรเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นฝั่งใคร ก็เลยเป็นลักษณะของการพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่อีกคนนึงอ่ะเขาคือแบบว่า เฉยๆ นิ่งๆแล้วนะคะ ลด priority ของ connection นี้ลงมา ไม่ได้มองว่าเป็น strong connection อะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย คือไม่ได้ให้ความสำคัญ ต้องพูดแบบนั้นนะคะ แต่ด้วยความที่เราอะใจอ่อนอะทุกคน เราก็ยังอยากจะสู้อยู่นะคะ เรายังอยาก พิสูจน์ว่าแบบ เฮ้ย นี่แหละแม่คนที่รักเธอที่สุดนะอะไรเงี้ยนะคะ เออนะ เห็นแนวโน้มเป็นอย่างนั้นค่ะ อันนี้เราก็ไป detect เอาว่าเป็นฝั่งใคร ทีนี้คำแนะนำจากไพ่ Oracle เขาก็แนะนำว่า คือคุณต้องฟังเสียงนะคะ หัวใจของตัวเองนะ เซนส์สัญญาณนะคะ อะไรที่มันอยู่ภายในอะนะคะ ความรู้สึกของเรา inner ของเราอะไรเงี้ยนะ มันจะเป็นตัวไกด์ให้คุณน่ะ พบกับการหาทางออกในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็จงเชื่อในเรื่องของความโชคดีที่มันจะเกิดขึ้นกับเราอะนะ แต่ตราบใดก็ตาม ความโชคดีเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันจะต้องขึ้นอยู่กับการที่คุณต้องมองเห็นความจริงอะไรบางอย่าง ไม่เพ้อฝันนะคะ จำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของวิสัยทัศน์เข้ามาช่วยนะ แต่ใดๆก็ตามน้องมองว่าอะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวจะไปนะคะ ไปจากเราเนี่ยแหละ อืม ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันใน part ของคนมีคู่ค่ะ เปิดไพ่ของคนมีคู่เสร็จแล้วก็รู้สึกช็อกนะคะ <coughs> ทีเนี้ยคือน้องพูดตามตรงว่าคู่พวกคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนกันและกันนะคะ เมื่อใดก็ตามที่เอ่อเราอยากจะเอาชนะกัน เราอยากจะนอกใจกัน เราอยากจะแก้แค้นเอาคืนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทั้งคู่ก็จะมี part แบบนี้ต่อกันเสมอเลยนะคะ มี strategy นะคะ มีการแก้แค้นเอาคืนให้สะสมอะไรเงี้ย แบบหนักๆจุกๆอะไรเงี้ย แต่ในความ justice เขามา ทีนี้ก็กลายเป็นว่าใครทำยังไงได้อย่างนั้น คือหน่องไม่รู้ว่าใครที่ทำแล้วใครที่ไม่ได้ทำ แต่มันจะเป็นลักษณะของการที่เออ สุดท้ายแล้วว่าเราก็ต้องเลือกความถูกต้องมากกว่าถูกใจอยู่ดี หมายถึงเราก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้องอะ เลือกสมองมากกว่าหัวใจนะคะ มันก็จะมีอาการกลับมาคืนดีกัน กลับมารักกัน กลับมากลมกล่อมกัน เปลี่ยนจากความสัมพันธ์ที่เคยแย่ toxic อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ กลับมาให้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ ด้วยความที่เป็นไพ่ The Emperor ทุกคนนะคะ ใครก็ไม่รู้นะคะ ที่ต้องคุมความสัมพันธ์เนี้ย เออจำเป็นที่จะต้อง เอาให้อยู่นะคะ มันจะต้องมีการยอมกันเกิดขึ้น ไม่งั้นมันก็จะไม่จบ แต่มันเป็นเรื่องของรักสามเศร้านะ มีการโกหกนอกใจหลอกลวงนะคะ มีการใช้แผนการ เพื่อจัดการอีกฝ่ายอะไรเงี้ยนะคะ แต่ในที่สุดแล้วคือเราก็ต้องเลือก ที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจนะคะ นั่นก็คือกลับมารักกัน เรากลับมาปรับความเข้าใจกันอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตเนี่ยต่อให้ใครหนึ่งคนในที่นี้นะคะ พยายามที่จะ ทำให้อีกฝ่ายอะ รู้สึกแย่นะคะ ด้วยการใช้ strategy หรือว่าใช้การ psychology อะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่ได้นะคะ พยายามมาชนะกันเถียงทะเลาะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่สามารถทำได้นะ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ เป็นคนนิ่ง นิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยทำให้เอ่อเรารู้สึกว่าเออ เหมือน เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์นะที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นประเด็นปัญหาความสัมพันธ์อะ เราก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้หรอกอะไรเงี้ยเขาก็เป็นที่หนึ่งนั่นแหละ ต้องยกเขาขึ้นหิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ประมาณนั้น ก็เลยทำให้ connection นี้มันยัง connect กันต่อในรูปแบบที่ว่าเออมันต้องอาศัยกันในเรื่องของงานและเงินนะคะ เอ่อจะหาคนที่เรา เป็นทีมเดียวกันหรือว่าพึ่งพากันแบบเนี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ก็มีแค่เขานั่นแหละนะประมาณนี้นะคะ ก็ยังเป็นลักษณะของความมั่นคงไม่หวือหวานะคะ นิ่งๆอะไรเงี้ย ก็เลยได้ได้รับการยอมรับและมองว่าเป็น the best ละนะคะก็คงสู้คนอื่นไม่ได้ละ ก็คนนี้ก็น่าจะแบบยอดเยี่ยมที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะแต่แปลกนะ psychology กับ <laughs> เล่นสงครามประสาทกันหนักมาก ทีนี้ คำแนะนำเนี่ยเขาก็บอกว่า ให้กรกฎอะ ภาคภูมิใจในตัวเองเยอะๆแล้วก็พูดความจริงนะคะสื่อสารอะไรออกไปให้มันตรงไปตรงมานะคิดอะไรชอบอะไรรู้สึกอะไรพูดออกไปนะคะ แล้วก็ เขาอยากให้คุณชื่นชมตัวเองด้วยว่าคุณมีดีอะไรนะคะ นอกจากความสวยข้างในนะคะสวยข้างนอกแล้วเนี่ยคือคุณก็ยังมีในเรื่องของอะไรนะคะความบันดันพึ่งพาตัวเองได้นู่นนั่นนี่ก็อยากจะให้แคร์นะคะจุดยืนของตัวเองตรงนี้นะประมาณนั้นนะคะแต่โดยรวมเนี่ยคำแนะนำก็หลักๆก็คือหนึ่งให้ พูด ตรงๆพูดความจริงนะคะ อันที่สองก็คือให้เห็นคุณค่าตัวเองนะคะแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทองนะคะความสวยจากข้างในแล้วก็ข้างนอกนะประมาณนี้นะคะน้องไม่รู้ว่าเป็นฝั่งใครไพ่มันสามารถที่จะสลับกันได้นะแต่ก็นั่นนะคะโปรส่วนตัวเอ้ยโปรส่วนตัวโปรตรวจดวงนะคะนี่ปีหกแปดนะคะหมดเขตนะคะสิ้นเดือนนี้นะคะน้องไม่ทำไม่รับทำเพิ่มนะส่วนใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะตอนนี้เปลี่ยนไลน์ใหม่แล้วเกือบปีแล้วนะคะอย่าทักไปไลน์เดิมนะคะไม่มีคนตอบโอเคขอบคุณมากๆนะคะทุกการติดตามนะกรกฎดูเหมือนจะรีบไปนิดนึงนะคะในเรื่องของการนำคลิป อี พี นี้เพราะว่ารีบจริงๆมันไม่มีเวลานะคะอ่ะโชคดีนะคะบ๊ายบาย